ฟังอยู่บ้านตะโกนอีกเด้นี่
เดี๋ยวสิไปบ้านตะโกนอีก
ไปเมืองจันทน์อีกเด้นี่
แล้วพวกก็จะเอาลุง
เณรเดี่ยวฟังออกบ่นี่
ออกแล้วเนาะ
พวกก็มีจังเด้อ
ฟังไม่ออกหรอก ไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
เอวลุง เอวลุง
ไปอยู่ไทยโดน
เอามาคนสองคนก็ได้
เออ เอามาหยังสิมาแล้ว
เอาน้ำมา เอาน้ำมากิน
น้ำมีรสชาติเด้อ
ฮ้อนบ่ยาย
เฮ้ย ฮ้อน
นี่เมื่อวานนี่หนาวบ่
หนาวก็ต้องก็คือ
หนาวอยู่สองมื้อเนาะ
แม่น
เอาเมื่อวานนี่หนาวบ่
หนาว หนาวเนาะ
บ่
ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศเย็นเย็น
หนาวแฮงเมื่อวานนี่
เย็นอยู่ว่า
เย็นจนไข้เนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกนึกว่า
ไข้มาไข้อีก
นึกว่าแต่เจ้าของเป็นไข้
เอานี่
นึกว่าแต่เจ้าของเป็นไข้ มันคือเย็นแฮงเนาะ
เบิดแล้ว เหลือแต่มีสนาเก็บแล้ว บอกปูนเขาถิ่มอยู่ว่า
กะก็มีกะนากันเลย
มีสนากันโยมแม่ขอก็มาให้เนาะ
บ่แม่นได้ยาย อันนั้นของข่อย อันมันเป็นที่คุณค่าทางจิตใจแฮงเด้ อันอาจารย์เพิ่นซื้อให้นะ คุณอาจารย์จตุรงค์เพิ่นซื้อมาฝาก มันงามอีหลีเด้นี่ ผู้ใดเขามาขอซื้อต่อผมก็บ่ขายผม